หัวหน้า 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 เมื่อเอิ่นบ่ได้ยินเหมือนม่วนเมาอั่น เมาเหล้าขาว
เมาสาโท
<laughs> เมาเหล้าขาวอั่นอิหยังก็สาโทอั่น
ว่างเวียง
ซูชิวังเวียงบ่
มามามา
ครับ มันนะครับ มันหังมาแห้งแต่หมอนี่ ถนนคนเดินวังเวียง ถนนคนเดินวังเวียงครับ ในมาร์เก็ตวังเวียง ชื่อเกิดผมนะ
มันมีรองเท้ายางไง
อืม
เท่าไหร่นะนี่ อืม อ๋อสามสิบห้า ตัวใดงามตัวนี้ดิ ห้าสิบห้า โอเคนี่
มันมีหกสิบห้า
ลองได้ปะได้ได้ลอง
อ่ะตอนนี้หัวหน้าสิเปลี่ยนล้อ
เปลี่ยนล้อไหม
เปลี่ยนล้อใหม่
พอดี
นี่ปะเนี่ย
อืม
เขาแตะใส่
เปลี่ยนล้อ <laughs>
เรื่องนี้เท่านี้
รู้ได้หกสิบ
อืม
กำไรซื้อมาห้าสิบกำไรสิบพันนะแม่
ก็ละสิบพันเนาะ
เลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้กำไรสิบพันขึ้นแล้วจึงได้กลับไปซื้อมือ
อ๋อ
กำไรน้อยพอเราไปซื้อมาได้แล้ว
แม่นแม่นแม่น
สีใดเนี่ย
มีสีนี้
ก็สีก็สีเขียว
ลอง
ปกติก็ใส่ซ้ำ
แม่นเหรอ
พอดี
เออพอดีพอดี
สีเขียว
เออสีนี่แหละ
เออสีเขียวยิ่งเด่น
เออ เอาใส่เลย
ได้เลยเหรอเรือ
ยังใส่ตัวนี้กันมันที่เก่าเสียดาย
<laughs> เอาก็เปลี่ยนล้อใหม่เลยไปเนาะ
รถนี้เท่านี้
เออรู้ได้หกสิบพันแน่หกสิบห้ารู้ได้หกสิบ
ซื้อแล้วกัน
กำไรห้าพันกีบ
เจ้าคิดเงินนั่น
เงินบาท
ก็ร้อยนึง
อันไหน
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเงินบาทมันขึ้นลงตลอดนะเรา
เออมันขึ้นแล้วมันหลายปานใดเจ้าไล่หลายปานใดนี่
เราเสียร้อยหนึ่งละบาท
เอาเลยร้อยหนึ่งเพราะเราแต่หกศูนย์
โอ้ เออโอ้เราไล่หกศูนย์
อะไรอะไรหกศูนย์
ได้แต่หกศูนย์
เออเออ
เพราะว่าอันเราแต่หกศูนย์เพราะว่าเอาเงินกีบก็ได้เอาเงินบาทก็ได้
เออแมนแมน
เพราะว่าตอนยันตอนเราไปแตกแล้วมันลง
ไล่หกศูนย์ไปก่อน ถนนคนเดินวังเวียง อาหารนะฮะ
พอได้เบื่อเท่าไทยเฮา
เปื้อนเหรอ สี่คนเข้าไป
ด้วยมันหลงกันพอหน่อย
Quand elle a acheté ça, la fois, elle a dit oh, mais,
อืม
Because the guy, like, he was really, I was, he was like really that guy. He was really good at it.
Okay.
No, and then she also.
เขาอยู่ใส่เขาเฮ็ดหยังอยู่ใส่
ขนมครก
Wow, look at these crocs.
เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ห่วยนึกว่าแต่ผู้ใด
ตื่นไปเนี่ย
โอ้ มันก็ตื่นมาตื่นกันย่างไปมา
อ๋อ
ย่างไปย่างมามาตื่นกัน อ้าว อันหัวหน้าเปลี่ยนล้อมาเปลี่ยนหลังคาใหม่มัน เท่าใดนี่
แปดสิบบาท
ไปแปดสิบบาทจะกีบ
ห้าสิบพัน
ห้าสิบพันกีบ อ๋อโอ้ย
เงินไทยแปดสิบบาท
ไปจะว่า จะจ่ายร้อยหนึ่งท่อน
ช้อนสามบาท
ท่อนสบาท ทางกลับ